ฮัลโหล test ฮัลโหล test ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นเสียงอะไรบ้าง
ครับผม
อาจจะเป็นเสียงแบบขอความช่วยเหลือหรือขอกระสุนหรืออะไรอย่างงี้มั้ง แบบเสียงประมาณอย่างนี้แหละมั้งเนี่ย
ครับ ไอ้ที่เขาใช้กันเป็น ภาษา
Enemies ahead!
เนี่ยเสียงประมาณอย่างเงี้ย
ภาษาไทยอ่ะใช่ไหมใช่ปะ
ใช่ น่าจะใช่แหละ ผมยังไม่เคยได้ไงก็เดี๋ยวลองดู เหลืออีกสี่เกม
ผมเห็นคนอื่นคนอื่นเขาใช้แบบเอ้ย มีคนตลบหลังอะไรสักอย่าง
อืม
ก็นี่ไงลูกก็เสียงเสียงในที่นี่แหละ ยูยังบอกอยู่เลย
ไหนลองลองกดดูดิ อุ้มกดได้ยัง
ไม่ได้เมื่อกี้ตั้งใหม่ ไม่ได้เดี๋ยวต้องออกไปตั้งใหม่
อ๋อ เดี๋ยว พอเลิกเล่นก่อนก็ได้อุ้ม แล้วค่อยไปตั้งคนเดียวได้ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา
แบบ ศัตรูอยู่ข้างหน้าขอกระสุนหน่อยอะไรแบบนี้มันมันพูดเป็นภาษาไทยเลย
อ๋อ ผมพูดเองก็ได้ ไม่ต้องให้คนอื่นพูดหรอก
ผมเห็นคนอื่น
โดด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 
<laughs>
ไปบอกแล้ว
โดดได้แล้วโอ
ครับผม
<laughs> มีหนึ่งสองหนึ่งคน ผมเห็นสองคน อีกคนนึงน่าจะ
ไหนวะ
ได้มันลงไหนพี่
น่าจะฮอตสปริงแหละ อยู่ อยู่ทางโน้นน่ะ
Marked a location.
น่ะเห็นไหมสองคนน่ะ เราไม่เห็นว่ะ
พี่อย่าแย่งหนู
<laughs>
นี่ใครวะมันแย่งหนูเนี่ย พี่
โดนแย่งของ
เอ็มโฟร์เบอร์สี่
I got supplies.
ได้แล้วค่ะพี่เอาเลย ไหนอะพี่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 จีเคมันลงไหนของมัน
ลงน่าจะเลยฮอตสปริงไปนู่น สองตัวแยกกันน่าจะบอททั้งคู่แหละผมเดานะ
ขอคุยเสียงเบาๆนะคะ
ครับ
อะไรนะ คุยเสียงเบาๆ
บางทีอาจจะปิดไมค์นะคะ
อ๋อ ครับผมไม่เป็นไร
ไมค์นะ
ไม่เป็นไรอุ้ม อุ้มน่าจะไม่สะดวก แฟนอุ้มน่าจะอยู่ด้วย
ไม่ไอ้ลูกเขาพี่
อ๋อ
เขาบอกว่ากลัวลูกตื่นอะไรสักอย่าง
อ๋อ กลัวลูกตื่น
ครับ
ดีเนาะ เป็นแม่ที่ดี กลัวลูกตื่น
ไปก่อนก่อนที่จะเข้าไปชาร์จมันนะพี่พี่ลองกินน้ำสักสองกระป๋องแล้วเข้าไปชาร์จดิ มันวิ่งตามแทบไม่ทัน
ใช่มันวิ่งเร็วขึ้นผมมีคูณสี่เหลืออันหนึ่งนะใครเอาไหม
ใช่ ผมเอาก็ได้เดี๋ยวผมวิ่งไปเอา
ได้ได้ โอ้โออยู่คนละทิศกับผมเลยนี่หว่า เดี๋ยวฟาร์มก่อนก็ได้
วิ่งมาแล้วพี่
โอเค เฮ้ยใครปาระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย มีมีคนอุ้มมีคน
ไฟป่า
ไม่รู้ใครปาวะ
มีคนมีคนอุ้ม
อุ้มทำอะไร
โอเคโอเค
ตกใจหมดอุ้ม
โอเคโอเคพี่พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
ตกลงวันนี้คนมีใครปาใส่อุ้มหรือว่าอุ้มเป็นคนปา
ไม่ได้มีใครปาใส่กันครับ ผมแซวเล่นในไอ้นี่เฉยๆพี่แบบว่าหยอกอุ้มเฉยๆ
โอ้โหผมใจหายแวบเลย
ไอ้อุ้มตกใจเฮ้ยมีคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใจหายแวบเลยใครอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าเป็น
Let's go!
เกมเอถ้าเป็น พับ จี Steam แล้วนี่ผมน่าจะตายแล้วเนี่ย
อืม แหมถ้าเป็น พับจี Steam นะเจอคนอย่างเมื่อวานนะแบบ
เพราะว่าไอ้นี่ไง
จะยิงให้หมดแม็กเลย
ยิงยิงทิ้ง
เออ แบบเพื่อนเบอร์หนึ่งไม่รู้เมื่อวานนี้ผมไปเล่นวิคเคนดีมา แล้วเจอ
I got supplies.
น่าจะคนไทยแหละคนหนึ่ง คือแย่งผมทุกอย่าง ขนาดผมขอกระสุนจากโอนะบอกโอเออเอากระสุนเขียวให้หน่อยก็ โอมันทิ้งกระสุนให้เก้าสิบนัดพอผมกำลังจะวิ่งไปเอาแม่งวิ่งตัดหน้าผมแล้วหยิบไปเฉยเลยไม่คืนด้วย อืม แบบ เฮียแบบเอ้ยขอคืนหน่อยไม่คืน แบบอะไรวะ
เราให้ไปเท่าไหร่นะสิบหกนัดขึ้นไปพี่พี่สิบหก
เออ อ๋อเมื่อวานอุ้มอุ้มน่าจะออกไปแล้วนะ เออคืน
ใช่
มาให้สิบสามนัดคือแบบกวนตีน <laughs> มึงเอาไปเก้าสิบมึงคืนกูสิบสาม เออแล้วไม่ใช่ว่าผมกระสุนเหลือนะผมไม่มีกระสุนเลยผมมีมีเหลืออยู่แค่ยี่สิบนัดอะ แม่งจะแบ่งให้กูสักสามสิบนัดก็ไม่ได้แม่งแบ่งให้กูสิบสามนัด
อืม
แบบ
ไอ้ก็ โดนไอ้นั่นยิงตายฟรี
อืมเสียดายผมตายก่อนมันไง เออแต่โอตายทีหลังมันไงก็ บอกโออย่าไปช่วยมัน แม่ง แล้วทั้งเกมนะพวกพวกผมนะกำลังยิงอยู่กับอีกศัตรูอีกฝั่งหนึ่งนะแม่งหนีเฉยเลย แบบไปคนละทิศคนละทางเลยไม่มาด้วยกันเลยแบบอะไรของมึงวะเนี่ยมึงจะเล่นคนเดียวหรือมึงจะเล่นกับทีมวะ
เหมือนที่ผมบอกพี่ไงถ้าเป็น พับ จี Steam แล้วก็
อืม
ตายตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ผมนี่จะยิงให้หมดแม็กเลย
ยิงทิ้งตั้งแต่ตอนโดดร่ม
ปกติผมไม่เคยคิดจะปาระเบิดใส่ใครนะ แต่แม่งไอตัวนี้มันแบบ กวนส้นตีน แล้วก็ด่ามันด้วยนะ รู้ว่าคนไทยแหละ เพราะมันตั้งตั้งชื่ออย่างนั้น คือยังไงก็คนไทย มีคนมีคน
Marked a location.
ใครอยากได้คิวผมยกให้เลยบอทบอท
Marked a location. Marked a location.
ชุดขาวใครอยากได้คิว
ยิงเลยพี่ยิงเลย
ใครอยากได้คิวผมให้เลยบอท ผมต้องคนเท่านั้น
Marked a location.
มาแล้วมาแล้ว เออ
Marked a location.
บางทีเจอเวลาสุ่มไปจับเจอตี้อย่างนี้ก็ไม่ไหวกับมันจริงๆ แบบจะเล่นอย่างนี้เล่นคนเดียวดีกว่านะ ไม่ต้องมารวมทีมกับคนอื่นหรอก
ใช่ครับ
ใช่
คือ
ผมเคยเจอกับอุ้มนะพี่ผม
อืม
ผมน็อกผมน็อกแทนที่จะมาชุบอ่ะปาระเบิดใส่ผมนะพี่
เออไอพวกนี้แบบเฮ้ยมีเสียงปืนว่ะ
ทั้ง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 ที่ผม
มีเสียงปืนมาทางทิศนี้
ผมไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะแบบ
Marked a location.
ใช่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมันก่อนนะ
ได้ได้
แต่คือแบบ อะไรวะกูจะหยิบกระสุนอะไรแม่งวิ่งตัดหน้ากูตลอดเลยแบบ
เออ
อุตส่าห์แยกบ้านนะ กูกะว่าอ่าให้มึงไปบ้านหลังนี้
<coughs> คือ
กูจะแยกไปอีกหลังหนึ่ง มันก็วิ่งกลับมาเข้าบ้านหลังเดียวกับผมจนได้แบบ
คือประมาณเนี้ยพี่แบบผมกับอุ้มขับรถไปรับมันแล้วมันไม่ยอมขึ้นเออผมก็เลยบอกอุ้มว่าโอเคเพื่อนคงไม่ไปแล้วมั้งเราไปกันดีกว่าก็นั่นแหละผมก็ขับรถ
Marked an enemy's death crate.
เข้าวงก่อน
ระวังนะมีกล่อง
นั่นแหละ
มันน่าจะยิงกันเมื่อกี้แหละมีกล่อง มันดักในวงเดี๋ยวมันต้องมาทางเราแหละผมว่านะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
เฮ้ยตัวนี้บอทว่ะ ตัวนี้บอท แล้วคนอยู่ไหนวะ
โอเคพี่
ถอยเข้าวง
airdrop drop กลางวงเลยฝั่งสองหนึ่งศูนย์
แต่เก็บไม่ไหวแล้ว
ไกลเกินไม่มีรถ
ถอยก็แล้วกัน ไปกันไกลแล้วผมตามนะ อุ้มอุ้มมาทางนี้อุ้ม
หน้าผม
ได้เพื่อนอยู่ตรงไหนมาร์กเลยเพื่อน
หน้าผม
Enemies ahead!
โอเค ได้ยินเสียงแล้ว
<coughs>
อยู่บนหลังคาบนหลังคา
Marked a location.
โดนไปสามนัดโดนไปสามนัด
เฮ้ย
บนหลังคา
บ้านเหลืองแถวแถวบ้านเหลืองมีคนยิงมาว่ะ
บ้านเหลืองไหนวะ
มีบ้านเหลืองมี
เนี่ยบ้านเหลืองตรงเนี้ย
Attack the mark.
อืมผมยิงโดนไปแล้วสามนัดเมื่อกี้ อ๋อบ้านเหลืองนู่นเหรอระวังด้วย
ใช่
บ้านเหลืองนั่นมันเก็บ airdrop ไงมี airdrop ตก
ใช่มีรถจอดด้วย
เออตอนนี้ ต้องรอวงก่อน
ใช่รอวง เฮ้ยมีคนมาหาผมว่ะ
ในวง ยังอยู่ในวงอยู่
มีคนอยู่บ้านข้างๆผม
Marked a location.
ดูให้ผมหน่อยอยู่
ได้ได้
โอ้ผมไม่
อยู่บ้านข้างๆผมเลย ผมได้ยินเสียงมันวิ่งเก็บของอยู่ ใช่ใช่อยู่จริงด้วย
กี่ตัวพี่
ตัวเดียวตัวเดียวผมได้ยินเสียงตีนเดียว มันนอนแล้วอ่ะมันนอนเลย เฮ้ยเฮ้ยมันมันเหมือนมันจะได้ยินผมละ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตรงไหนอะชั้นสองอะพี่
น่าจะชั้นสองละ
Marked a location.
เสียงมันอยู่เหมือนชั้นเดียวกับผม
เมื่อกี้ผมวิ่งเข้าไปเก็บของมันไม่มีคนนะพี่
เฮ้ยมันปาระเบิด ใครปาระเบิด มันเพิ่งมา
โดดลงบ้านแล้วพี่
ตาย ตาย สวยใครก็ได้ไปเก็บเลย
เฮ้ย
ผมไม่เอาของแล้วผมเต็มกระเป๋าแล้ว
ผมไปดูก่อนเผื่อเผื่อมีแบบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พวกคาอะไรเงี้ย
เอาเลยตามสบาย
<coughs> ไม่มีเลย
ผมผมรอดักในเมืองกัน ไม่มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
มันวิ่งไปหลังต้นไม้แล้ว
Marked a location.
มันยิงกับคนอื่นอยู่ สวยเพื่อนเพื่อนเบอร์หนึ่งเป็นหลบอยู่นั่นแหละ มีรถมามีรถมา
Marked a vehicle.
อ้าวตายเลยเว้ยอะไรวะ แม่งผมโดนแย่งคิวเฉยเลย ศัตรูมันกำลังวิ่งเข้ามา
Marked a location.
จ่อยางแม่ง
เออดีดีดีเจาะยางก่อนเลย ผมต้นไม้บังว่ะผมมองไม่เห็นรถ มาแล้วมาแล้ว
Attack the mark.
ไม่เห็นแล้ววะ
เนินที่ผมมาร์กมีคนนะ
ไหน
Attack the mark.
วง วงอยู่ที่เราอะ ยังไงเดี๋ยวมันต้องมา
ไม่มี scope อ่ะผมไม่มีส
ผมมีคุณสี่เอาไหมเอาไหม
แม่งเอาเอาดิเอาดิอยากได้อยู่
เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้
Attack the mark.
ไม่บอกกับเพื่อน
เออแล้วแต่ว่า
บอกกันตั้งแต่แรกโอ้โหเมื่อกี้ผมวิ่งผ่านคูณสี่มาสามอัน สวยเพื่อน
น็อกไปดีฮะหนู ผมยิงน็อกไปแล้วพี่ตรงบ้านเหลือง
ขอบคุณครับ
นี่ครับ สวยมากโอ้เฮ้ยมันยิงผมละมันอยู่หินมันอยู่หิน อยู่หินตรงสโมก
Marked a location.
พี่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 อย่าวิ่งขึ้นไปเยอะ
เฮียผมโดนบ้านเหลืองยิง
ถอยลงมาก่อนพี่บ้านเหลืองสองพี่อยู่นะสองตัวเลย
โอเคโอเคโอเคผมขอปั๊มยาแป๊บ
<coughs>
สวยสวย โอ้โหวงไปทางมัน เอายาไหมเพื่อน คุณเอ็มยี่สิบสี่เอายาป่ะ
ไม่ครับ
โอเค
Marked a location.
ไม่ครับไม่
ผมมีเยอะแบ่งได้
Marked a location. Marked a location.
หลังหินตรงนั้น
ผมโคตรปวดฉี่เลยตอนนี้ เข้าวงเข้าวง สามสิบวิ เฮ้ยสี่ต่อสาม
น่าจะเหลือตรงบ้านเหลืองแล้วมั้งพี่
กินไก่กินไก่ จะได้มีคอนเทนต์ไปลง ยูทูบ นี่ผมนี่ผมมีสองคลิปยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยสองคน
ครับ
ตรงไหนอุ้มบอกสองคน
Marked a location.
สามเหรอ
Attack the mark.
ถนน
เจาะยางหลบอยู่หลังรถนี่คน
Okay.
อ้าวตายเลยเฮ้ยคนละตี้กันว่ะ โอ้โหผมไม่ได้คิวด้วย สองสี่สองสี่ อุ้มรีบหลบหลังหินเลย สองสี่กินไก่โว้ย ถนน สวยน็อกหนึ่ง โถมเลยโถมเลย เหลือสองหนึ่งแล้วโถมเลย ชุบกันไม่ทันหรอกมา สวยมากโอ้ โถมเลย
มันวิ่งวิ่งเข้าบ้านไปแล้วพี่
เดี๋ยวเราก็โถมเข้าบ้านกับมัน ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด ปาระเบิดอัดเข้าไปเลยอัดเข้าไปเลย สวย
แค่นี้แหละกินกาย <coughs>
บอกแล้วเรามีเพื่อน เอ็ม ยี่สิบสี่ อยู่